วันนี้นะครับนี่ผมพ่อไทยนะครับวันนี้เรามา เจอคนมาแก้บนนะฮะเป็นลูกหลานพ่อประการ นะฮะมาปีละครั้ง แต่ที่รู้ว่าที่ผมอาจถ่ายนี่ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่านี่คือขนมฝักบัวนะฮะ เป็นขนมที่หายากที่สุดในตอนนี้แล้ว เพราะว่าไม่มีคนมาทำจริงๆและหายากด้วย นี่เขาไปเอามาจากนู่นนะแถวภาคอีสาน ของโบราณโบราณเนี่ยมันของดีๆยังหาค่อยไม่ค่อยมีคนมาสืบทอดว่ะ เออ เพราะงั้น ก็ไหนๆก็ ดูจากคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอเชิญชวนนะฮะ ทำขนมฝักบัวมาบ้างนะ เพราะว่ามันจะได้สืบสานของ ของโบราณโบราณนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าหายากแล้วล่ะขนมฝักบัวเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำ เดี๋ยวจะมีการลืมซะก่อน ของบางอย่างนี่โดนลืมไปเยอะเลย แค่นี้นะครับสวัสดีครับจากพ่อไทยนะฮะ